ไม่เป็นไร พูดกันอย่างไร
เป็นไงบ้างครับปฏักเทพ
ครับ ชกยากครับชกยาก
เกมวันนี้มันดูอึดอัดไปหมดเลย
ไม่ได้อึดอัดเขา โอ้เขามาแบบชกยาก
จุกจิกเขาเยอะว่างั้น
เขานี่ใช่ใช่เราไม่ได้เหนื่อยไม่ได้เจ็บอะไรนะ
แต่ว่าทำอะไร
ทำอะไรก็ไม่ได้
หนักใจเลยเจอมวยแบบนี้
ทรงนี้ทรงเดียวกับเจมส์ศักดิ์ไม่ชอบ
เสียดายฟอร์มไหมที่ผ่านมาชนะ
ก็เสียดายแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไง
เราก็พยายามทำเต็มที่แล้ว
ครับผม
ลูกไหนเลยที่ทำให้เราอึดอัดมาก
ก็เขามีทุกลูกเขาจุกจิกเขาก็แค่เขาร่างกายดีก็ ทุกคนยิงเขายาก
นี่เจนรงค์เอ่ยปากเลยนะถ้าเกิดเพชรอูทอง
ถ้าว่าร่างกายก็ดีทุกคนยิงเขายาก140
ถ้าร่างกายดีใครก็ผ่านเขายากนะ
ใช่ใช่เขามีทุกลูก
วันนี้เราก็พยายามจะต่อยหมัดฟันศอกโดยเฉพาะยกสุดท้ายนี่มาให้เห็นหมดทุกลูกเลย แต่ก็โดนเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ถึงจุดสลบ
ใช่ใช่
มีอาชีพไหมช่วง
อาจีล้านหนึ่งเอายงอ่ะ
อาชีพล้านหนึ่ง
เสียดายมากเสียดาย
เสียดายเกม มีตรงไหนไหมที่เราต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
ก็ วันนี้เราคิดว่าเรามาดีแต่ว่าเขามาดีกว่าเขาชกละเอียด แล้ววันนี้ดูร่างกายเขามาดีด้วยเขาใหญ่กว่าเรา เขาโป่งเขา
หลังจากที่เราทำฟอร์มมา 5-6 ไฟนี่ไม่แพ้ใครมาสะดุดแพ้ไฟนี้ความมั่นใจความ
ก็ไม่ได้หายไปไหนครับคือเราแพ้ส่งผมบอกลูกพี่ตั้งแต่ต้นแล้วว่า ตัวนี้ผมไม่ค่อยอยากชก
คือเรารู้ตั้งแต่ที่ค่ายแล้วว่าประกบขึ้นมา
ครับคือไม่ ได้รู้แต่ว่าคือทรงนี้ผมไม่ชอบทรงนี้
อ๋อมันชกแล้วมันอึดอัดใจ หลังจากที่
แล้วก็ราคามันเบียดด้วย ครับยืนออกแข้งเขาก็เตะเราไม่ได้เยอะ แต่พอเรารีบเดินเองเดินครับเข้าทาง
ยิงเดียวไม่เข้าทางเขา
ก็รอไล่แข้งตั้งแขน อาวุธเขาไม่ได้หนักอะไรแต่ว่าจุกจิกอะไรจุกจิก
จุกจิก ทรงฉาบฉวยสวยงามมันไล่ยาก
ใช่ใช่คือแบบทีต่อทีพอก็มีลูกสุดท้าย เกี่ยวขาบ้างเตะขาบ้าง
เจนรงค์กลับมาภาคนี้ครับหลังจากที่สะดุดแพ้ไฟหนึ่งยังยืนยันว่า
ก็ยังไม่มีผลอะไรกับผมเรามืออาชีพ
หรือว่าต้องมุ่งมั่นตั้งใจต่อไป
ใช่ใช่เราอยู่เส้นทางนี้มานาน ได้แค่นี้ก็ว่า ผมรับตัวเองว่าโอเคแล้ว
วันนี้ทำเต็มที่แล้วทำให้สำเร็จอยากฝากอะไรถึงแฟนๆ
ครับ ผมก็ไม่ได้ วันนี้ก็คิดว่าไม่ได้ชกต่ำกว่ามาตรฐานอะไรแต่ว่า
ก็โชว์ตามมาตรฐานของเราแต่ว่า
ครับแค่ แพ้ทรงเนาะ
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆที่เชียร์เราเนี่ยนะครับ
ก็ขอโทษทุกคนที่ติดตามแล้วก็ เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ตั้งใจกลับมาใหม่แน่นอน
ครับวันนี้ทำให้สำเร็จก็เป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับผมครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
นี่ครับ